5 เทคนิควิธีตั้งค่า Start Menu ใน Windows 10 ที่ควรรู้มีหลายครั้งครับที่น้องๆสอบถามมาเรื่องของ Start Menu นะครับว่าเข้าไปตั้งค่าแล้วมันผิดเพี้ยนไปจะแก้ไขยังไงนะครับ ผมก็เป็นทีมงานเลยจะมาแชร์เทคนิคนะครับ 5 วิธีนะครับในการตั้งค่าที่เราควรรู้นะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเวลาใช้งานนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า 5 เทคนิคของผมคืออะไรครับเรามาเริ่มต้นเลยครับวิธีการตั้งค่าอันแรกนะครับก็คือการปรับขนาด Start Menu ครับเราต้องการปรับขนาดให้มีขนาดใหญ่หรือไอคอนนะครับเราสามารถปรับได้นะครับ วิธีการก็คือเริ่มต้นให้คุณไปที่ Start Menu ก่อนนะครับตอนนี้เรามีขนาดแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราต้องการปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราสามารถปรับยังไงนะครับลากไปอย่างนี้ลากไปก็ได้ว่าจะมีขนาดใหญ่นี่ฮะเป็นแบบใหญ่นะครับแต่ต้องการให้เล็กลงมาหน่อยได้ไหมครับให้ดูแบบ smart smart หน่อยทำได้ไหมได้เหมือนกันครับก็กดไปที่ Setting ครับ แล้วเวลาเราปรับในเรื่องของ Start Menu นะให้กดมาที่หัวข้อนี้เลยครับ Personalize นะครับจำหัวข้อนี้ให้สำคัญนะ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไปที่หัวข้อ Start ครับ ตรงนี้เป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ นี่คือหัวข้อหลักๆเลยครับนี่ฮะ Show more นะครับ Tilt on Start นะครับก็คือตัวนี้นะฮะเราจะปรับให้มีขนาดถ้าเราดูดีๆนะครับนี่ Start นะครับมันจะมีพื้นที่ว่างตรงนี้เห็นไหมเราต้องการให้มัน slim ลงมากด off ครับ เห็นไหมฮะมันจะ slim และเล็กลงนะครับ มันจะไม่เปลืองพื้นที่นะครับวิธีเวลาดูมันจะได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิด on off ได้ ถ้า on ปุ๊บมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงเห็นไหมฮะนะครับ แล้วก็ off ก็คือให้ในส่วนของขนาดให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็คือเราสามารถเลือกมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับคลิกขวาครับ เลือกตัวไซส์ครับ ตอนนี้เราปรับขนาดไซส์ได้ 4 แบบนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ทุกแอปนะครับ บางแอปเท่านั้นที่ปรับได้ 4 แบบนะครับ บางแอปอย่างเช่น Netflix เนี่ยปรับได้แค่ 2 แบบเห็นไหมฮะนะครับ ถ้าเป็น Microsoft แอป Microsoft โดยตรงเนี่ยปรับได้ถึง 4 แบบก็มีขนาดใหญ่อย่างเงี้ย large เลยนะฮะ อันนี้เราสามารถปรับได้นะครับ แล้วเราสามารถลากขยายได้นี่ฮะ เราปรับขยายตามความต้องการได้นะครับ อันนี้มีความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ มาต่อที่หัวข้อที่ 2 ครับ โชว์รายชื่อแอปพลิเคชันครับ เราจะสังเกตว่าเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ เราจะค้นหาด้านซ้ายมือใช่ไหมครับ บางคนก็จะค้นหาแบบนี้นะฮะ แล้วบางคน เอ๊ะ ไม่ชอบ ไม่อยากให้มันโชว์ทำได้ไหม ก็กดตรงนี้ครับ Show Application List นะครับ in Start Menu นะครับ กด Off นะครับ จะหายไปเห็นไหมฮะ คือบางคนเนี่ยอาจต้องการใช้แต่เผอิญไปกดตรงนี้ มันหายไปก็ตกใจถูกไหมครับ ก็กด on ครับนะครับ ตรงนี้เลยฮะ Show App List นะครับ in Start Menu นะครับ ถ้าคุณหาไม่เจอให้คุณกดมาที่นี่ แล้วคุณจะเห็นเลยครับ โชว์รายชื่อแอปพลิเคชันนะ มาต่อที่หัวข้อที่ 3 ครับ โชว์รายชื่อแอปพลิเคชันติดตั้งล่าสุดนะครับ ก็บางครั้งเราลงโปรแกรมไปนะครับ แล้วเอ๊ะ โปรแกรมที่เราติดตั้งล่าสุดคือโปรแกรมอะไรนะครับ บางทีเราลงเกมไปเอ๊ะ หาไม่เจอใช่ไหมครับ เราต้องติ๊กตัวนี้ฮะ โชว์ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันติดตั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งมันจะโชว์ด้านนี้เลยนี่ฮะ แอปที่เราติดตั้งล่าสุดมันจะโชว์ตรงนี้เลย เราสามารถเปิดได้แล้วก็ปิดได้นะครับ บางทีเราอาจจะต้องการไม่ต้องการก็ได้นะครับ แล้วก็กด off ไปนะครับ มันก็จะไม่โชว์มาว่าแอปอะไรที่เราติดตั้งล่าสุด เราต้องการก็กดเปิด on ครับ มาต่อที่หัวข้อที่ 4 ครับ โชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานมากที่สุดครับ ก็ต่อตรงนี้เลยฮะ Show more use app นะครับก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานมากที่สุดเนี่ยฮะเราเปิด on ไว้นะครับ มันก็จะโชว์นี่ฮะนี่แอปที่เราใช้มากที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็กด off นะครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมฮะ นี่ก็คืออันนึงนะครับที่ควรจะต้องตั้งค่าไว้นะครับ บางครั้งเราเปิดไว้ตรงนี้หมดเลยก็ดีนะครับ หรือบางคนอาจจะเลือกเฉพาะก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มาต่อที่หัวข้อที่ 5 ครับ หัวข้อสุดท้ายครับ เปิดการใช้งาน Start Menu แบบเต็มจอเป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยฮะ เนี่ยครับ use start full screen นะครับ ลองกดเปิดดูได้ครับ กดปุ๊บนะครับ เวลาเรากด start หน้าจอจะเป็นแบบนี้ ใหญ่เลย นี่คือหน้าจอใหญ่แบบนี้เลย เหมือนกับ Windows 8 นะครับ หลายคนตกใจ เอ๊ะ ฉันไม่ชอบหน้าจอแบบนี้เลย ฉันกดอะไรก็ไม่รู้ ฉันอยากมีหน้าจอเดสก์ท็อปทำยังไง ก็กดมาที่เดิมครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วกดตัวนี้ off ครับ มันก็กลับมาเหมือนเดิมเป็นเมนู start ปกตินะครับ นี่คืออันนึงนะครับในเรื่องของการใช้งานแบบเปิด start menu แบบเต็มจอเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานอย่างเช่นแท็บเล็ตนะครับ อาจจะเป็น 2 in 1 เนี่ยอาจจะเหมาะเพราะว่าเวลาเราเลือกโปรแกรมที่ใช้ประจำประจำนะครับ ก็สามารถใช้มือเนี่ยทัชหน้าจอได้ แต่บางคนที่ใช้เป็นเดสก์ท็อปเนี่ยไม่ชอบก็สามารถปิดได้ เป็นไงบ้างครับกับ 5 วิธีตั้งค่า Start Menu ที่ควรรู้นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่เวลาเราเข้าไปตั้งค่าตัว Start Menu เนี่ยเราสามารถปรับให้เหมาะกับความต้องการของเราได้ด้วยนะครับ และแถมแก้ปัญหาเวลาเราไปปรับแล้วมันไม่ตรงใจด้วยนะครับเอาละฮะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Cat 5 IT ครับกดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat 5 IT ครับ